สวัสดีครับ พบกับผมยุทธบางขวางกันอีกแล้ว สำหรับวันนี้ผมจะขอนำเสนอเรื่องราวของโจรปล้นอีกรายหนึ่ง ซึ่งถูกให้การซัดทอดจากเพื่อนโจรด้วยกันเอง โดยที่ฝ่ายผู้เสียหายมีพยานเพียงปากเดียวเท่านั้น ทำให้ฝ่ายโจรมีโอกาสสู้คดีชนะได้ แต่เมื่อมีพวกโจรมาร่วมเป็นพยานโจทก์ให้ ก็ส่งผลทำให้คำให้การของฝ่ายโจทก์มีน้ำหนักแน่นหนา ทำให้ศาลเชื่อว่าผู้ถูกกล่าวหาได้กระทำความผิดจริง จนนำไปสู่การลงโทษขั้นสูงสุดตามกฎหมายของไทย นั่นก็คือประหารชีวิต เรื่องราวของคดีนี้จะเป็นอย่างไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ ในช่วงปีพ.ศ. 2480 นายเต็งแก้วกำเนิด นับเป็นคนมีฐานะดีคนหนึ่ง ในตำบลไผ่ขวาง อำเภอท่าหลวง จังหวัดพิจิตร ซึ่งนายเต็งมีภรรยาชื่อนางเล็ก ทั้งคู่มีลูกสาวด้วยกัน2 คนชื่อ นางสาวกิมไลและนางสาวสำลี ทั้งหมดพักอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน โดยมีนายหลิอินทรโอภาสเป็นคนสนิทของนายเต็ง รู้ดีว่านายเต็งมีทรัพย์สินอะไรบ้าง และเก็บซ่อนเอาไว้ที่ไหน ตลอดเส้นทางเข้าออกและทางขึ้นบ้าน นายหลิรู้หมด ด้วยความโลภที่อยากได้ทรัพย์สินของผู้อื่นมาเป็นของตนเอง นายหลิจึงไปชักชวนนายวันมายัง นายบาง นายจำหลัด นายขา และพรรคพวกอีก2 คน ให้ร่วมกันปล้นบ้านนายเต็ง โดยที่นายหลิจะเป็นคนนำทางให้พรรคพวกไปปล้น และชี้ช่องทางบุกขึ้นบ้าน รวมทั้งเส้นทางหลบหนี ซึ่งแทบทุกคนตกลงที่จะเข้าร่วมปล้น ยกเว้นเพียงคนเดียวคือนายบางที่ไม่ยอมร่วมปล้นด้วย วันที่ 30 พฤศจิกายน พ.ศ. 2480 ช่วงค่ำ หลังจากรวมหัวหาพรรคพวกร่วมปล้นกันได้แล้ว นายหลิ นายวัน นายจำหลัด นายขา และพรรคพวกอีก2 คน ซึ่งไม่ได้ระบุชื่อไว้ ได้พากันไปประชุมวางแผน และกินเหล้าย้อมใจกันที่บ้านของนายลิ้ว พ่อของนายจำหลัด โดยมีนายตันญาติของนายลิ้วร่วมรับรู้ด้วย จนกระทั่งเหล้าหมดไป2 ขวด ทั้ง6 คนก็พากันออกจากบ้านของนายลิ้วไป ซึ่งในวันมีปืนลูกซองยาวถือติดมือไป1 กระบอก ส่วนคนอื่นๆมีขวานติดตัวเป็นอาวุธ ในช่วงกลางดึกเมื่อก้าวย่างเข้าสู่วันที่1 ธันวาคม พ.ศ. 2480 ซึ่งได้ฤกษ์ดาวโจร นายหลีก็ได้นำทางแก๊งโจรทั้งหมดมาถึงบ้านของนายเต็ง จากนั้นได้ชี้ช่องทางขึ้นบ้านให้กับพรรคพวกร่วมก๊วน นายวันและพรรคพวกที่ไม่ได้มีการระบุชื่ออีก2 คน พากันขึ้นไปบนบ้านของนายเต็ง ส่วนนายจำรัดและนายขารออยู่ที่พื้นดินด้านล่างตัวบ้าน ในขณะที่นายหลีหลบออกจากบ้านไป เพื่อไม่ให้นายเต็งและคนในบ้านเห็นว่าตนเป็นคนพาพวกโจรมาปล้น ในขณะที่นายวันและพรรคพวกเดินขึ้นไปบนเรือนของนายเต็ง นางเล็กเมียของนายเต็งซึ่งนอนอยู่ในครัวได้รู้สึกตัวตื่นขึ้น และรู้ว่ามีโจรกำลังขึ้นมาบนบ้าน จึงส่งเสียงร้องเรียกให้คนช่วย นางสาวกิมไลนอนอยู่ในห้องได้ยินเสียงแม่ร้องเรียกให้คนช่วย ก็รีบลุกขึ้นจากที่นอน แล้วไขไส้ตะเกียงรั้วที่จุดทิ้งไว้ให้สว่างขึ้น ถือเดินออกมาจากห้องเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ทันได้เห็นนายเต็งพ่อของตน ถือเหล็กแหลมที่ใช้เป็นฉมวกสำหรับแทงปลาออกมาที่ระเบียง เตรียมที่จะใช้เป็นอาวุธต่อสู้กับคนร้าย จากแสงตะเกียงส่องให้เห็นโจรคนหนึ่ง ซึ่งนางสาวกิมไลรู้จักดีว่าชื่อนายวัน เพราะเคยเจอกันมาก่อน ได้ยกปืนลูกซองขึ้นประทับบ่า แล้วยิงใส่ไปที่นายเต็งหนึ่งนัด เสียงดังสนั่นกึกก้องขึ้นในยามดึก กระสุนพุ่งเข้าร่างนายเต็งอย่างเผาขน จนร่างทรุดหวบลงกองกับพื้น เลือดไหลนอง เมื่อนางสาวกิมไลเห็นพ่อถูกนายวันยิงต่อหน้าต่อตา ก็ตกใจสุดขีดส่งเสียงร้องขึ้น นายวันซึ่งหักลำกล้องปืนดีดปลอกกระสุนออก แล้วใส่ลูกกระสุนเข้าไปใหม่ ได้หันมาขู่นางสาวกิมไลให้เงียบเสียง ส่วนคนร้ายอีกสองคน ได้เข้ามาแย่งตะเกียงไปจากมือของนางสาวกิมไล แล้วพากันเข้าไปค้นหาทรัพย์สินภายในห้อง โดยมีนายวันยืนคุมตัวนางสาวกิมไลไว้ เมื่อคนร้ายทั้งสองคนเก็บกวาดทรัพย์สินในห้องเสร็จ ก็ออกมาช่วยกันปลดทรัพย์สินจากตัวนางสาวกิมไล นางสาวสำลี และนางเล็กไปจนหมด รวมมูลค่าทรัพย์สินที่ได้ไป 391 บาท 20 สตางค์ เสร็จแล้วโจรทั้งสามได้ลงจากเรือนไปสมทบกับคนข้างล่าง พากันหลบหนีไป ซึ่งคนร้ายได้ทำทรัพย์สินตกเรี่ยราดระหว่างทางจำนวนหนึ่ง เมื่อเห็นว่าพวกโจรได้หนีไปหมดแล้ว ทั้งสามคนแม่ลูกได้รีบเข้าไปที่ร่างของนายเต็งเพื่อให้การช่วยเหลือ ก็พบว่านายเต็งได้ขาดใจตายคาที่ไปก่อนแล้ว โดยมีปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่ข้างศพหนึ่งปลอก นายแช่มผู้ใหญ่บ้านเมื่อทราบว่าลูกบ้านถูกโจรปล้น ก็ได้รีบมาที่บ้านหลังดังกล่าว แล้วเก็บปลอกกระสุนปืนของกลางไว้ เพื่อส่งมอบให้นายอำเภอในภายหลัง ซึ่งนางสาวกิมไลได้บอกกับผู้ใหญ่แช่มว่า คนร้ายที่ยิงนายเต็งพ่อของตนคือนายวัน เมื่อนายทวินนายอำเภอท่าหลวง พร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและตำรวจ มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ และทำการชันสูตรพลิกศพเสร็จ ก็ได้ทำการสอบปากคำนางสาวกิมไลพยานปากสำคัญไว้ และรับมอบปลอกกระสุนของกลางจากผู้ใหญ่แช่มไว้เป็นหลักฐาน ส่วนนางเล็กและนางสำลีให้การว่าไม่เห็นว่าใครเป็นผู้ยิงนายเต็ง เพราะตกใจที่ถูกโจรปล้นบ้าน จึงหลบกันอยู่แต่ในครัวทำให้ไม่เห็นเหตุการณ์ภายนอก หลังจากรู้ว่านายวันคือคนร้ายที่ยิงนายเต็งจนตาย ทางฝ่ายปกครองและตำรวจยังสืบทราบอีกว่า นายจำรัดและนายขาเป็นคนร้ายที่เข้าร่วมปล้นในครั้งนี้ด้วย จึงไปจับกุมตัวทั้งสองคนมาสอบสวน โดยรับปากว่าจะกันไว้เป็นพยาน หากทั้งสองคนให้การยืนยันว่าใครคือคนร้ายที่ยิงนายเต็งตาย ซึ่งนายตันและนายริ้วพ่อของนายจำรัดได้มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน และช่วยพูดกับนายจำรัดและนายขาให้ยอมให้การที่เป็นประโยชน์ เพื่อโทษหนักจะได้เป็นเบา นายจำรัดและนายข่าจึงยอมรับสารภาพ พร้อมกับให้การยืนยันว่านายวันคือคนที่ยิงนายเต็งตาย ส่วนนายหลิคือคนที่ชักชวนพวกตนให้เข้าร่วมปล้น โดยไปชักชวนพวกตนที่บ้านของนายบาง เจ้าพนักงานสอบสวนจึงนำตัวนายบางมาสอบปากคำอีกคนหนึ่ง ซึ่งนายบางให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีมาก ทำให้พยานหลักฐานแน่นหนามากขึ้น เมื่อทางฝ่ายปกครองและตำรวจเห็นว่ามีหลักฐานที่จะดำเนินคดีนายวันและนายหลิจนดิ้นไม่หลุดแน่แล้ว ก็ได้ทำการจับกุมตัวนายวันกับนายหลิมาสอบสวนดำเนินคดี โดยยึดปืนลูกซอง1กระบอก กระสุนอีกจำนวนหนึ่ง ได้จากบ้านของนายวันด้วย จึงส่งปืนกระบอกดังกล่าว และกระสุนปืนที่ยึดได้ ไปตรวจสอบเทียบเคียงกับปลอกกระสุน ซึ่งพบในที่เกิดเหตุ ว่าถูกยิงจากปืนกระบอกเดียวกันหรือไม่ ในชั้นสอบสวน นายวันและนายหลิต่างปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด โดยอ้างฐานที่อยู่ในขณะเกิดเหตุ ซึ่งนายวันได้ให้การยอมรับว่า ปืนกระบอกดังกล่าวเป็นของตนเอง ซึ่งเป็นปืนที่ถูกต้องตามกฎหมาย หลังจากการสอบสวนเสร็จสิ้น ได้ฝากขังนายวันและนายหลิไว้ที่เรือนจำจังหวัดพิจิตร พร้อมกับส่งมอบสำนวนการสอบสวนให้อัยการ เพื่อฟ้องร้องนายวันและนายหลิต่อศาลจังหวัดพิจิตรต่อไป ในการสอบปากคำจำเลยในชั้นศาล นายหลิได้ให้การรับสารภาพต่อศาล ส่วนนายวันยังคงปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดเช่นเดิม ผลการพิจารณาของศาลจังหวัดพิจิตรซึ่งเป็นศาลชั้นต้น ฟังตามคำพยานโจทก์ว่าจำเลยทั้งสองมีความผิดดังข้อหาจริง จึงพิพากษาลงโทษประหารชีวิตนายวันจำเลย ตามมาตรา 250 ข้อ 5 ส่วนนายหลิจำเลย มีความผิดตามมาตรา 310 ประกอบด้วยมาตรา 65 ให้ลงโทษจำคุกนายหลิไว้มีกำหนด 12 ปี กับให้จำเลยทั้งสองช่วยกันคืนหรือใช้ราคาทรัพย์ที่ยังไม่ได้คืนให้เจ้าของด้วย ปืนของกลางให้ริบเสีย หลังจากศาลชั้นต้นตัดสินคดีแล้ว ทางเรือนจำจังหวัดพิจิตรได้ส่งตัวขชวันไปคุมขังที่เรือนจำมหันตโทษตำบลบางขวาง ซึ่งเป็นเรือนจำเพียงแห่งเดียวที่รับโทษตั้งแต่ 30 ปีขึ้นไป จนถึงตลอดชีวิตและประหารชีวิตในสมัยนั้น ทั้งขชวันและขชหลิต่างยื่นอุทธรณ์ ผลการพิจารณาของศาลอุทธรณ์ได้ตัดสินยืนตามศาลชั้นต้น ขชวันและขชหลิถึงจะอยู่คนละเรือนจำแล้ว แต่ก็ยังคงร่วมกันยื่นฎีกาต่อศาล โดยขอต่อสู้ในข้อเท็จจริง วันที่ 23 มกราคม พ.ศ. 2481 ศาลฎีกามีคำพิพากษาที่ 940 พ.ศ. 2481 คดีระหว่างอัยการพิจิตรกับนายวันมายัง นายหลีอินทรโอภาสจำเลย เรื่องปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์มีใจความว่า ศาลฎีกาได้ตรวจสำนวนและฟังคารมของโจทก์จำเลยทั้งสองฝ่าย ประชุมปรึกษาคดีตลอดแล้ว ได้ความว่าวันเกิดเหตุเวลาราวครึ่งคืน มีคนร้ายประมาณ 5-6 คน เข้าปล้นบ้านนายเต็งเจ้าทรัพย์ คนร้ายถืออาวุธปืนขึ้นบนเรือนเจ้าทรัพย์3คน นอกนั้นอยู่บนพื้นดินข้างล่าง นายเต็งฉวยเหล็กแหลมสำหรับแทงปลาออกมาที่ระเบียงเรือน จะต่อสู้กับคนร้าย คนร้ายคนหนึ่งใช้ปืนลูกซองยิงนายเต็งล้มลงขาดใจตายทันที แล้วคนร้ายเข้าค้นเก็บทรัพย์ของเจ้าทรัพย์ และของบุตรภรรยาเจ้าทรัพย์ไปได้ รวมราคา 391 บาท 20 สตางค์ โจทก์มีพยานยันจำเลยอยู่คือ นายจำหลัด นายขา คนร้ายที่ไปปล้นทรัพย์รายนี้ และเป็นคนที่ไปคอยอยู่ที่พื้นดิน ซึ่งโจทก์ได้กันเอาไว้เป็นพยานเบิกความว่า นายหลิจำเลยเป็นคนชักชวนให้ไปปล้นบ้านนายเต็ง และเป็นคนนำทางไป ทั้งบอกให้ทราบถึงทางที่จะขึ้นเรือนกับทางที่จะหนี นายวันจำเลยกับพวกอีก2คนเป็นคนขึ้นเรือนเจ้าทรัพย์ และนายวันได้ใช้อาวุธปืนยิงเจ้าทรัพย์ที่ระเบียงเรือน นายบางพยานโจทก์อีกปากหนึ่งว่า นายหลิจำเลยมาชักชวนนายจำหลัด นายคาที่บ้านพยานให้ไปทำการปล้น โดยนายหลิได้พูดชักชวนพยานด้วย แต่พยานไม่ไป ทั้งมีนายลิ้วนายตันเบิกความว่า จำเลยทั้งสองคนนี้กับนายจำหลัด นายคา และพรรคพวกอีก2คน ประชุมเลี้ยงสุรากันที่บ้านนายลิ้ว โดยนายหลิเป็นคนนำสุรา2ขวดมาเลี้ยง เลี้ยงสุรากันเสร็จแล้ว คนพวกนั้นพากันออกจากบ้านนายลิ้วไป มีอาวุธปืนและขวานครบมือด้วย แล้วในคืนวันนั้นเองเวลาดึก นายจำหลัดซึ่งเป็นบุตรนายลิ้วกลับมาบ้าน บอกนายลิ้วว่าไปปล้นบ้านนายเต็ง ในวันยิงนายเต็งตายเสียแล้ว พยานสำคัญของโจทก์คือ นางสาวกิมไลบุตรีนายเต็งเบิกความว่า เมื่อเกิดเหตุพยานนอนอยู่ในเรือนห้องใน ได้ยินเสียงนางเล็กมารดาซึ่งนอนอยู่ในครัว เรียกให้ช่วย พยานไขไส้ตะเกียงรั้วที่จุดไว้ให้สว่าง แล้วถือออกมานอกห้อง เห็นนายเต็งบิดาถือเหล็กแหลมตั้งท่าจะแทงคนร้าย3คน อยู่ที่ระเบียงเรือน ทันใดนั้นคนร้ายคนหนึ่ง ซึ่งพยานจำได้ว่าเป็นนายวันจำเลย ใช้อาวุธปืนยิงเจ้าทรัพย์ล้มลง พยานร้องขึ้น นายวันขู่เข็นไม่ให้ร้อง แล้วคนร้ายอีก2คนแย่งตะเกียงจากพยาน เอาไปส่องค้นหาทรัพย์ในห้อง ส่วนนายวันยืนคุมพยานไว้ และนายวันหักลำกล้องปืนออกบรรจุกระสุนใหม่ ปลอกกระสุนปืนที่ยิงแล้ว กระเด็นตกอยู่ข้างศพเจ้าทรัพย์ นอกจากนั้นพยานโจทก์ได้สืบนายแช่มผู้ใหญ่บ้านเบิกความว่า พยานไปที่เกิดเหตุเห็นปลอกกระสุนปืนหนึ่งปลอกตกอยู่ข้างศพนายเต็ง พยานเก็บปลอกไว้ เขียนชื่อพยานลงเป็นเครื่องหมายแล้วมอบส่งให้นายอำเภอ และมีนายถวิลนายอำเภอยืนยันว่าพยานได้รับมอบปลอกกระสุนปืนไว้จากนายแช่มเป็นปลอกกระสุนปืนตากวาง พยานไปตรวจค้นของกลางที่บ้านนายวันจำเลย ได้อาวุธปืนหนึ่งกระบอกกับกระสุนปืนและปลอกกระสุนปืนด้วยซึ่งเป็นกระสุนปืนตากวางเหมือนกัน พยานได้ส่งปืนกับปลอกกระสุนปืนที่นายแช่มเก็บได้ไปให้เจ้าพนักงานตำรวจสันติบาลทำการตรวจพิสูจน์ และในข้อนี้โจทก์ได้นำสืบนายพันตำรวจตรีเอสเบิกความว่า พยานเป็นผู้ชำนาญการพิเศษ ได้ตรวจพิสูจน์อาวุธปืนและปลอกกระสุนปืนของกลางแล้ว ปรากฏว่าปลอกกระสุนปืนของกลางเป็นปลอกกระสุนปืนที่ใช้ยิงจากปืนกระบอกของกลางนั่นเอง ศาลฎีกาได้พิเคราะห์ดูคำพยานโจทก์โดยถี่ถ้วนแล้ว เห็นว่าไม่มีเหตุหนึ่งเหตุใดกระทำให้สงสัยได้ว่าจำเลยไม่มีความผิดจริง จริงอยู่คำของนายจำรัดนายขานั้นเป็นคำของผู้ร้ายซัดทอดกันแต่โจทก์มีคำพยานประกอบคำซัดนี้อยู่อย่างหนาแน่น และศาลนี้เห็นพ้องกับศาลล่างทั้งสองว่า คำของนางสาวกิมไลรับฟังเชื่อได้ว่าเป็นความสัตย์จริง ที่จำเลยต่อสู้ว่าตรงที่นางสาวกิมไลออกมายืนอยู่มีฝาเรือนบัง นางสาวกิมไลไม่สามารถจะเห็นเหตุการณ์ได้ ศาลนี้ได้ตรวจพิเคราะห์คำพยานประกอบกับแผนที่แล้ว เห็นว่าเรือนห้องกลางด้านที่ติดกับระเบียงนั้นไม่มีฝาบัง นางสาวกิมไลออกจากเรือนห้องในมายืนอยู่นอกประตู แล้วอาจมองเห็นเหตุการณ์ทางด้านระเบียงและกระดานที่ทอดเป็นสะพานได้ ยิ่งกว่านั้น นางสาวกิมไลมีตะเกียงถือติดมือออกมาด้วย จึงไม่มีทางสงสัยว่านางสาวกิมไลจะมองเห็นเหตุการณ์ไม่ได้ เพราะอยู่ใกล้ๆกับเจ้าทรัพย์และนายวันจำเลยด้วย ส่วนข้อที่จำเลยต่อสู้อีกว่า นางสาวกิมไลกับนายข่าเบิกความแตกต่างกันนั้น ศาลนี้เห็นพ้องกับศาลอุทธรณ์ว่า พยานไม่ได้เบิกความขัดแย้งกันเลย นางสาวกิมไลว่านายวันจำเลยยืนยิงที่กระดานสะพาน นายข่าว่านายวันจำเลยยืนยิงที่ระเบียง แต่ความจริงนางสาวกิมไลได้กล่าวชัดเจนว่านายวันได้ยิงเจ้าทรัพย์ในขณะที่นายวันก้าวจากกระดานสะพานขึ้นมาบนระเบียง อันหนึ่งปรากฏว่านางสาวกิมไลได้บอกเหตุการณ์ต่อผู้ใหญ่บ้านในคืนเกิดเหตุนั้นเอง และบอกว่าจำคนร้ายที่ยิงนายเต็งได้โดยเคยเห็นหน้ามาแต่ก่อน ทั้งต่อมาอีก7 วันพยานได้ไปชี้ตัวจำเลยถูกต้องด้วย ไม่มีเหตุผลกระทำให้เห็นว่านางสาวกิมไลคงจะแกล้งใส่ความแก่นายวันได้ ถ้าหากว่าภรรยาและบุตรีเจ้าทรัพย์เจตนาจะใส่ความนายวัน ย่อมเป็นการแน่ว่านางเล็กและนางสาวสำลีภรรยาและบุตรีเจ้าทรัพย์อีกคนหนึ่ง คงจะมาเบิกความยืนยันว่าจำนายวันจำเลยได้ แต่ตรงกันข้าม นางเล็กก็ดี นางสาวสำลีก็ดี ได้บอกเจ้าพนักงานตั้งแต่แรกว่าไม่เห็นคนร้ายที่ยิงเจ้าทรัพย์ ส่วนคำพยานหลักฐานของในวันจำเลยศาลนี้เห็นว่า ไม่มีน้ำหนักหักล้างพยานหลักฐานของโจทก์ได้ นายหลิฎีกาเสนอว่า โจทก์มีแต่พวกผู้ร้ายคือนายจำรัดนายขาและญาติของผู้ร้ายเบิกความยืนยันจำเลยนี้ แต่ความจริงปรากฏว่านายหลิได้ให้การรับสารภาพต่อหน้าศาลและอธิบายเหตุการณ์ต่างๆโดยละเอียด ที่นายหลิต่อสู้ว่าที่เคยให้การต่อศาลดังนั้นไม่ใช่ความจริง ได้ให้การรับสารภาพเพราะเจ้าพนักงานผู้ทำการสอบสวนได้หลอกลวงว่า ถ้าจำเลยให้การรับสารภาพซัดทอดผู้ร้ายคนอื่น จะปล่อยนายหลิและกันไว้เป็นพยานนั้น ศาลนี้ไม่เชื่อเลย ที่นายหลิว่าเมื่อให้การรับสารภาพต่อหน้าศาลไม่รู้สึกว่าเป็นจำเลย ยังหลงเชื่อตามคำเจ้าพนักงานสอบสวนว่าจะกันมาเป็นพยานนั้น ไม่น่าเชื่อเลยเพราะย่อมเป็นการแน่ว่าเมื่อจำเลยอยู่ในคอกและศาลได้อ่านฟ้องให้จำเลยฟัง ศาลถามคำให้การของจำเลยตามระเบียบ ย่อมเป็นการแน่ว่าจำเลยคนหนึ่งคนใดคงจะรู้ดีอยู่แล้วว่าได้ให้การในฐานเป็นจำเลย ฎีกาจำเลยฟังไม่ขึ้น จึงพร้อมกันพิพากษายืนตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ ให้ยกฎีกาจำเลยทั้งสองเสีย หลังจากนช.วันถูกศาลฎีกาตัดสินยืนกลายเป็นนักโทษประหารเด็ดขาดแล้ว เขาได้ทำหนังสือถวายฎีกาทูลเกล้าเพื่อขอพระราชทานอภัยโทษตามสิทธิ์ แต่สุดท้ายฎีกาฉบับดังกล่าวได้ถูกกระทรวงมหาดไทยสั่งยก วันที่ 10 มกราคม พ.ศ. 2482 เวลาประมาณ 4 นาฬิกา เจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงของเรือนจำมหันตโทษจำนวนหลายนาย ได้เข้าไปทำการเบิกตัวนักโทษประหารภายในแดนหนึ่งจำนวน 6 คนได้แก่ 1. นช.สังสว่างใจ อายุ 33 ปี คดีฆ่าคนตายโดยเจตนา 2. นช.ชัยกตัญญูอายุ 40 ปี คดีฆ่าคนตายโดยเจตนา 3. นช.ทาหรือจันทาสายทัน อายุ 29 ปี คดีฆ่าคนตายโดยเจตนา 4. นช.ชั้นน้ำจันทร์อายุ 26 ปี คดีฆ่าคนตายโดยเจตนา 5. นช.วันมายัง อายุ 31 ปี คดีปล้นและฆ่าเจ้าทรัพย์ 6. นช.สวัสดิ์ชูนาม อายุ 28 ปี คดีร่วมกันฆ่าคนตายโดยเจตนา มาดำเนินการตามขั้นตอนก่อนการประหารชีวิต หลังจากพิมพ์ลายนิ้วมือนักโทษทั้ง6คนเสร็จ พัสดีเวรของเรือนจำได้เข้ามาอ่านคำสั่งยกฎีกาให้นักโทษประหารทั้งหมดฟังทีละคน แล้วให้เซ็นทราบในคำสั่งนั้น จากนั้นได้ให้ทำพินัยกรรม และเปิดโอกาสให้เขียนจดหมายสั่งเสียถึงญาติ เสร็จแล้วพี่เลี้ยงนำอาหารมื้อสุดท้ายมาให้นักโทษประหารทุกคนกิน ต่อจากนั้นจึงเป็นพิธีทางศาสนา โดยนิมนต์พระสงฆ์มาเทศนาธรรมที่ใต้หอรักษาการ7ชั้น ซึ่งนักโทษประหารทั้ง6คนต่างตั้งใจฟังอย่างสงบ หลังจากเสร็จพิธีทางศาสนาแล้ว พี่เลี้ยงได้นำตัวนช.สังและนช.ใช้ ไปทำการประหารก่อนเป็นคู่แรก เมื่อทำการประหารเสร็จ พี่เลี้ยงได้นำตัวนช.ทาและนช.ชั้น ไปประหารเป็นคู่ที่สอง หลังจากประหารเสร็จแล้ว จึงนำตัวนช.วันและนช.สวัสดิ์ไปประหารเป็นคู่สุดท้าย โดยผูกมัดตัวนช.วันที่หลักประหารหลักที่หนึ่ง ผูกมัดตัวนช.สวัสดิ์ที่หลักประหารหลักที่สอง พี่เลี้ยงได้ทำการตั้งเป้าตาวัวให้ตรงกับหัวใจของนักโทษทั้งสอง แล้วเอาทรายแห้งโรยรอบหลักประหารไว้สำหรับใช้ซับเลือดที่จะไหลเจิ่งนองลงมา แล้วแจ้งความพร้อมให้หัวหน้าชุดประหารทราบ พลเล็งปืนเข้าทำการตั้งศูนย์ปืนให้ตรงกับเป้าตาวัว ซึ่งเป็นจุดที่ตั้งของหัวใจนักโทษ จากนั้นนายทิพย์มียศเพชฌฆาตมือหนึ่งได้เข้าประจำแท่นปืนแท่นที่หนึ่ง นายเหรียญเพิ่มกำลังเมืองเพชฌฆาตมือสองเข้าประจำแท่นปืนแท่นที่สอง เมื่อเพชฌฆาตทั้งสองนายทำการตรวจสอบศูนย์ปืน แล้วเห็นว่าศูนย์ปืนตรงเป้าดีแล้ว ก็ได้แจ้งความพร้อมให้หัวหน้าชุดประหารทราบ ธงแดงในมือของหัวหน้าชุดประหารก็ได้สะบัดลง เป็นสัญญาณให้ทำการเหนี่ยวไกปืนได้ เพชฌฆาตทั้งสองนายยิงปืนออกไปพร้อมกันเป็นชุด กระสุนพุ่งเข้าใจกลางเป้าตาวัว ทะลุเข้าสู่หัวใจทางแผ่นหลังของนักโทษที่หลักประหาร แล้วทะลุล่างออกทางด้านหน้า เข้าฝังในกระสอบทราย เลือดทะลักออกจากบาดแผลไหลลงสู่พื้นที่มีทรายรองรับ ทำให้นช.วันและนช.สวัสดิ์ทนพิษบาดแผลไม่ไหว ขาดใจตายคาหลักประหารในทันที ทำการประหารเมื่อเวลา 5:41 น.ไม่ทราบจำนวนกระสุนที่ใช้ในการประหารในครั้งนี้ หลังจากแพทย์ตรวจสอบว่านักโทษทั้งคู่ขาดใจตายไปแน่นอนแล้ว พี่เลี้ยงได้นำร่างนักโทษประหารทั้ง6ราย มานอนคว่ำหน้าเรียงไว้ที่หน้าหลักประหาร เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำการพิมพ์ลายนิ้วมืออีกครั้ง เป็นอันเสร็จสิ้นการประหารในครั้งนี้ นช.วันมายัง อายุ 31 ปี หมายเลขประจำตัว 95/82 นับเป็นนักโทษประหารชีวิตด้วยการยิงเป้า โดยเพชฌฆาตของเรือนจำมหันตโทษ รายที่ 52 ครับ